โอ้โหแม่ปูเป้มาเที่ยวที่ไหนครับเนี่ย
ตอนนี้นะคะพาเฌอแตมมาเที่ยวห้างนะดูสิแล้วเขาแบบ จัดแบบคริสต์มาสแล้วอะจัดเต็มน่ารักมากดูทางนี้นะมีหมุนๆแล้วตรงนี้เป็นรางรถไฟ
เทศกาลเฉลิมฉลองกำลังจะใกล้เข้ามาแล้วครับเฌอแตม
เย
ใช่ใช่
้จริงๆวันนี้เฌอแตมก็มาฉลองแล้วนะคือ
เย้
<laughs> ฉลองเนื่องจากว่า
เย้
ปิดเทอมแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเพิ่งจะสอบเสร็จเลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก็ตกน้ำหรอกเย้ย
อยากเล่นสาย
อยากเล่นทรายได้เลยเดี๋ยววันนี้นะแม่จะตามใจเฌอแตมทุกอย่างเลยเดี๋ยวให้เล่นทรายเดี๋ยวให้เล่นน้ำแล้วเดี๋ยวเราไปดูหนังกันด้วยแล้วก็อยากกินขนมอะไรกินไอติมกินเค้กกินอะไร
ค่ะ
จัดเต็มเลยแล้วดูนาฬิกาทำไมคะมีนัดเหรอคะ
เชฟแจมอยากจะ ถ่าย vlog ค่ะ
อ๋ออยากถ่าย vlog ด้วยแล้วแต่เลยเฌอแตมก็ถ่าย vlog ตามใจอยากถ่ายตรงไหน
แล้วเฌอแตมจะถ่าย
ค่ะ
vlog ได้ไงอ่ะกล้องอยู่กับพ่อ
อย่างนี้ค่ะเอ้ยเดี๋ยวเบิร์
นาฬิกาเนี่ยนะถ่าย vlog ได้
แล้วก็กดอะไรก็ได้นะคะทำไปอย่างนี้ก่อนนะคะแล้วคือเสร็จแล้วแล้วก็กดตรงนี้เราสามารถลง Facebook YouTube Instagram ได้ขอไม่ลงก่อนนะคะเมื่อกี้ถ่ายมั่วค่ะ
<laughs> คือว่า ในการเฌอแตมอ่ะวันนี้เฌอแตมเขาใส่ imoo Watch Phone Z6 นะคะรุ่นนี้นะคือสามารถถ่ายวิดีโอแล้วก็ถ่ายเป็น vlog ที่เฌอแตมทำเองได้เลยเสร็จแล้วก็จะส่งมาที่เครื่องแม่แล้วก็แม่เป็นคนโพสต์ให้
เฮ้ยเฌอแตมทำอะไรเนี่ยลูก
ว่ายน้ำค่ะ
โอ้ ว่ายน้ำอะไรท่านี้เนี่ย
เฌอแตมชิลไปวะเนี่ยฮะ
เอาขึ้นไปเลยดูซิว่าจะขึ้นไปได้ไหมเอา
เย
ฮึบ้
เด็กๆปิดเทอมไปเที่ยวไหนกันคะวันนี้เฌอแตมเพิ่งจะปิดเทอมนะคะก็ได้เวลาเที่ยวของเฌอแตมแล้วอุ้ยเราไปนั่งอันนี้กันดีกว่านี่ไป เขาขึ้นไปยังไงอะตรงนี้เอาเร็วเร็วเร็ว เป็นไง
เอาเฮ้ย แผ่นดินสะเทือนมาถึงนี่เลย
เห็นอะไรตบลงไปกัน
ไม่เอา ชเลย
อันไหนว่าจะทำ vlog ไง
เดี๋ยวทำเข้าบนนี้เลยดีกว่าเสียวนะเนี่ยทำไปก็เสียวไปทำมาที่สูงแล้วต้องกดอย่างนี้ใช่ไหมจากนั้นก็กดไปที่เหมือนกับวิดีโอแบบรูปภาพโลโก้ YouTube แต่ว่าเป็นสีฟ้าก็กดเข้าไปนะคะ
ก็คือเป็นสัญลักษณ์วิดีโอค่ะเข้าไปที่ไอคอนวิดีโอ
จากนั้นก็กดสีแดงแดงนะคะ
ตั้ง กดอัดใช่ไหมลูก
กดอัดจากนั้นเราก็จะเจออย่างนี้นะคะเดี๋ยวนะคะ
เห็นหน้าตัวเองยัง
ยังค่ะเอาหมุนกล้องโอเคได้แล้วค่ะวันนี้นะคะที่ต้องอยู่บนที่สูงนะคะตอนนี้กำลังจะตกค่ะเดี๋ยวจะให้ไปดูนะคะว่าอยู่บนอะไร เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วกดอะไรคะลูก
กดอันนี้แล้วก็จากนั้นเขาก็ให้เลือกว่าเราจะไปลงโพสต์ที่ไหนนะคะ YouTube
Insta
Instagram หรือว่า
Facebook
Facebook
ไป Facebook ก็ได้
เอาไป Facebook เลยค่ะ
นี่มาแล้วนะคะมี message มาที่ imoo ที่โทรศัพท์แม่แล้วนะจากเฌอแตมนี่นะคะวิดีโอที่เฌอแตมถ่ายเมื่อกี้นี้นะ vlog นะคะ
ไม่จะทำงานจะลงพอไปก่อนแล้วค่ะจะตกแล้วค่ะ
แม่ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็โพสต์ได้เลย นี่นะคะ คุณพ่อแค่นี้เอง vlog ของเฌอแตมนะ ก็จะมาโพสต์อยู่ที่ Facebook ของแม่ปูเป้เรียบร้อย
อีกทีนะคะสวัสดีค่ะตอนนี้อยู่บนที่สูง
โอ้โห ทีนี้เราไปเที่ยวไหนก็ใช้ imoo นี่ทำ vlog ได้ทุกที่
ใช่แล้วเฌอแตมก็สามารถถ่ายเองได้เลยเพราะอยู่ที่ข้อมือเฌอแตม
โอ้โห
ถ่ายเองได้ทุกอย่างแชร์ให้ทุกคนได้รู้เลย
ทันสมัยจังเลยเฌอแตมโอ้โห
เป็นบล็อกเกอร์น้อย vlogger น้อยใช่ไหม วันก่อนเขาก็ถ่ายนะคะ วันก่อนเราไปเที่ยวกัน ที่สวนรถไฟ
สวัสดีค่ะ วันนี้เฌอแตมอยู่ที่สวนรถไฟนะคะวิวสวยมากแล้วก็อากาศดีด้วย แล้วก็อยากจะมาพูดเลยว่าสนุกมาก
ตอนนี้เฌอแตมกำลังเห่อะมากเลยอ่ะ ไปไหนไปไหนก็จะถ่าย vlog โพสตลอดเลย
ไปเฌอแตมมาเที่ยวน้ำตกกันลูก
ไม่ได้เที่ยวค่ะ
อ้าวไม่ได้เที่ยวอะไรเนี่ย มาเที่ยวน้ำตกกันชัดโอ้ โอ้ยเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวเปียกเป็นไงอะ
อยาก
เปียกแล้ว ตายแล้วเอามีเสื้อผ้าเปลี่ยนเปล่าเนี่ย
มีอยู่กับแม่
อ้าวแล้วมาเล่นแบบนี้บอกแม่ยังเนี่ยแม่ไม่เป็นห่วงเหรอ
ยังอ่ะลืม
อ้าว ลืมบอก
ใช่
ทำไงอะ
ไม่รู้แต่ตอนนี้เปียกแล้วก็เปียก
แม่เผลอแป๊บเดียวพ่อกับเฌอแตมหายไปไหนไม่รู้ หายไปกันหมดเลยไม่มีใครบอกแม่สักคนเลยดู ไม่รู้ไปไหนกันนะคะ เดี๋ยวแม่วิดีโอคอลเข้านาฬิกาเฌอแตมก่อนนะ
แม่โทรมาแล้วอ่ะ
เอาแม่โทรมารับสิลูก
นี่แม่ เฌอแตมกำลังเล่นอยู่ อ๋อเฌอแตมอยู่ตรงนั้นตกเล่นกับพ่ออยู่ แม่อย่าเพิ่งมานะ
ทำไมอ่ะ
เช่นสนุกอยู่ ไม่เปียกเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวก็เล่นต่อ
เอ้าเฌอแตมวางหูไปแล้วนะคะ แม่ยังไม่ทันรู้เลยว่าอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวเรามาตามหาเฌอแตมจาก location นาฬิกากันดีกว่า อยู่ก็ไม่ไกลนี่นาเดินนาทีเดียวเองนะคะเขาบอกเดินแค่นาทีเดียวนะ location ในนาฬิกา imoo นะคะ แม่นยำมากๆนะ เพราะว่ามาจาก Google Map เลยมาเรามาเดินตามหากันเลยค่ะ ดูซิไปซนอะไรอยู่ แม่มาแล้วนะเฌอแตม นี่นะคะ ตั้งแต่เฌอแตมใช้นาฬิกา imoo นะแม่สบายใจมากเลยอะเวลาไปไหนมาไหนนะคะ แม่สามารถเปิดดู location เฌอแตมได้ตลอดเวลาว่าอยู่ตรงไหน เห็นหรือยังคะทุกคนเห็นเฌอแตมยังคะอยู่ไหนเนี่ย หรือแม่จะต้องลงน้ำไปตามหาเฌอแตมหรือเปล่าเนี่ย แม่เจอแล้วค่ะทุกคน เห็นไหมเห็นหรือยัง เห็นพ่อโยเยไหม สองพ่อลูกหนีเที่ยวกัน นี่ ดู เดินตามพิกัดมาจนเจอเป๊ะเลยจ้า นึกว่าจะหนีแม่พ้นเหรอ
ไม่ได้เปียก
ไม่ได้เปียกแล้วตรงนี้อะไรทำไมแขนตรงนี้สีเปียกๆเนี่ยฮะ
มันไม่เปียกมันชื้น
โอ้มันชื้นมันไม่เปียก
โอ้โหแม่ปูเป้รู้ได้ไงครับว่าเล่นกันอยู่ตรงนี้
ก็ใช้แอปของ imoo ไงเขาก็ขึ้น location นาฬิกาเฌอแตมเลยว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วก็เดินตามมาเป๊ะมากอ่ะเดินตามทางดึงดึงดึงมาจนเจอเลยหนีแม่เที่ยวไม่ได้นะจ๊ะบอกก่อน
เฌอแตมระวังนาฬิกาตกน้ำ
มันไม่เปียกค่ะ
มันเปียกได้มันกันน้ำ
เอาเหรอ
ใช่มันเปียก
โอ้ยนี่ไงลงน้ำไปแล้วเฌอแตมจะพังเปล่า
ไม่พังไม่พังเขากันน้ำ
เห็นไหมมันไม่เปียก
โอ
นี่แห้ละโซนๆลุยๆอย่างเฌอแตมมาใช้ได้ใช้แล้วเหมาะที่สุด
Waterproof. It's waterproof.
แม่ได้ที่นั่งชิลแล้วเล่นกันไปโอ้ยตรงนี้เลิศนะอยากมีไอติมสักถ้วยมานั่งกินไปด้วยอ่ะ
สบายเลยทีนี้
เฌอแตมเราทำงี้ที่บ้านไหม
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ